ทุกคนวันนี้ยูกิจะมาแชร์กฎหนึ่งข้อนะคะในแรงดึงดูดคือยูกิใช้กับตัวเองมาแล้วมันได้ผลในทุกๆเรื่องในทุกๆ ครั้งยูกิบอกเลย ถ้านับ100ครั้งเวลาที่ยูกิขอหรือดึงดูดอะไรยูกิได้ 99.99%เลยนะคะ แล้ววันนี้ยูกิจะมาบอกคือเพิ่งออกกำลังกายมาเสร็จนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยแต่ถ้ายูกิไม่อัดคลิปเลยเดี๋ยวยูกิลืมกฎในการได้กฎแรงดึงดูดได้ทุกอย่างที่เราคิดนะคะ ข้อสำคัญเลยค่ะ นั่นก็คือให้เรามีความสุข คิดนึกถึงแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็มีความสุข เพราะอะไรคะคือวันนี้มันเหมือนปาฏิหาริย์เนาะยูกิขอในใจไว้ว่ายูกิขอสิ่งสิ่งหนึ่งอะค่ะให้ได้มาแบบปาฏิหาริย์ซึ่งยูกิไม่รู้ทิศทางนะ ว่าจะได้มายังไงนะคะ แล้วขายของก็หมดออเดอร์นะคะ หมดสต็อกทุกอย่างนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ยูกิขอก็ได้จริง ๆ มาแบบปาฏิหาริย์เพราะยูกิเชื่อมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็มีความสุข อันนี้คือเอาไปใช้ได้เลยขอแค่เรามีความสุขแล้วก็เชื่อแล้วก็ปล่อยวางได้จริง ๆ ค่ะทุกคน